อันนี้เป็นคลิปการอ่านสระอาที่มีตัวสะกดอีกคลิปหนึ่งนะคะ มาอ่านพร้อมกันนะคะ ตอนนี้ตัวสะกดคือบอใบไม้ พยัญชนะต้นคือสอเสือนะคะอ่ะสออาบอสาบสออาบอสาบ ตออาบอตาบ ตออาบอตาบ หออาบอหาบ หออาบอหาบ จออาบอจาบ จออาบอจาบ พออาบอภาพ พออาบอภาพ กออาบอกาบ กออาบอกาบ ต่อไปตัวสะกดเป็น นอหนูนะคะ ก็ คำที่หนึ่งนะคะสออานอสารสออานอสาร ตออานอตาล ตออานอตาล หออานอหาร หออานอหาร จออานอจาน จออานอจาน พออานอพาน พออานอพาน กออานอการ กออานอการ ต่อไปตัวสะกดเป็นดอเด็กนะคะ ก็จะเป็นสออาดอศาสตร์สออาดอศาสตร์ ตออาดอตาด ตออาดอตาด หออาดอหาด หออาดอหาด จออาดอจาด จออาดอจาด พออาดอพาด พออาดอพาด กออาดอกาด กออาดอกาด และตัวสุดท้ายตัวสะกดตัวท้ายคือกอไก่นะคะ ก็เป็นสออากอสาก สออากอสาก ตออากอตาก ตออากอตาก หออากอหาก หออากอหาก จออากอจาก จออากอจาก พออากอภาค พออากอภาค กออากอกาก กออากอกาก ให้เราเรียนไปฝึกอ่านและส่งคลิปการอ่านมาให้คุณครูนะคะ บ๊ายบายค่ะ